ดูดวง เจ็ด วันนะครับของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับของวันพุธที่ เก้า สิงหาคม ดูซิว่าดวงของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อาจารย์จะใช้วิธีเลือกไพ่ยี่สิบสี่ด้วย ห้า ใบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า มาดูนะครับ คนวันอาทิตย์นะครับจะเป็นอย่างไรในช่วงนี้นะครับ ดูนะครับใบแรกขึ้นมา แปด ไม้เท้า ช่วงนี้การงานเยอะมีความก้าวหน้ามีการพัฒนา แปด ไม้เท้าคือไพ่ของการทำหลาย ๆ อย่างพร้อม ๆ กัน ใบที่สองครับคิงดาบ มีความเข้มแข็ง มีความขยัน มีความอุตสาหะ ใบที่สามครับเก้าถ้วย ในช่วงนี้ก็เรียกว่าความรักอาหารการกินการทาน ทานเยอะกินเยอะนะครับ รวมทั้งการซื้อข้าวของไปนู่นไปนี่ อาหารเข้ากับลักษณะให้กับคนในบ้านคนในครอบครัวนะครับ ใบที่สี่เจ้าชายดาบและก็เดวิล ช่วงนี้ด้านอารมณ์ด้านความรู้สึกอาจจะมีเรื่องของความหวาดระแวงความกังวลใจหรือว่าความว้าวุ่นแน่นอนครับเดวิลกับเจ้าชายดาบก็แปลความหมายถึงว่ารักรักใคร่ๆในช่วงนี้อาจจะมีปัญหากับคนรักคู่รักได้ก็มีเรื่องของความรู้สึกอะไรเดวิลเจ้าชายดาบความกังวลใจเรื่องของชู้สาวเรื่องกิ๊กกักเรื่องไม่ไว้ใจคู่ครองหรือว่าความรักหรือแม้กระทั่งรวมถึงตัวท่านเองนะครับเรื่องรักรักใคร่ๆคนวันอาทิตย์ในช่วงนี้ครับระวังเรื่องชู้สาวเรื่องของรักแทรกซ้อนหรือว่าปัญหาสิ่งต่างนะครับช่วงนี้ถือว่าคนวันอาทิตย์จะปวดหัวกับเหนื่อยใจกับเรื่องรักๆใคร่ๆเป็นที่สุดใช้ธรรมะเข้ามาด้วยนะมิฉะนั้นอารมณ์มันจะว้าวุ่น มาดูนะครับคนวันจันทร์ในช่วงสัปดาห์นี้แล้วก็วันพุธที่เก้าสิงหาคมจะเป็นอย่างไรนะครับห้าใบนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้าดูนะครับใบแรกขึ้นมาชาริออตนะครับช่วงนี้มีดวงเดินทางไกลชีพจรรองเท้าถ้าใบนี้ขึ้นมาจะทำอะไรก็แล้วแต่มักจะประสบความสำเร็จก็ได้ด้วยลำแข้งลำขาของตัวเองนะครับใบที่สองครับแปดดาบช่วงนี้ใครที่ขับรถขับยานพาหนะต้องระวังสักนิดนึงนะครับรื่นล้มฟกช้ำดำเขียวหรือแม้กระทั่งจอดรถอยู่ดีๆอ่ะนะครับมีคนมาเสยก้นเสยอะไรต่างๆรอบคอบเพราะฉะนั้นต้องดูเรื่องของ นะครับการจอดรถให้ดีและรวมถึงสัญญาณจราจรนะครับกฎกติกาอะไรต่างๆโดนใบสั่งได้นะเนี่ยใบที่สาม The World อ่ะยังพอมีโชคมีลาภกับเขาบ้างเจ้าชายถ้วยและสี่ถ้วยช่วงนี้ด้านความรักต้องระวังคำพูดอารมณ์สี่ถ้วยกับแปดดาบแปลความหมายถึงว่าการน้อยเนื้อต่ำใจหรือการพูดจาเก็บอะไรต่างๆมาคิดต้องทำจิตใจให้เย็นๆนะครับคนวันจันทร์อ่ะมาดูคนวันอังคารบ้างในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ได้ไพ่สิ่งใดหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าดูนะครับคนวันอังคาร The Star เลยความโดดเด่นเพราะฉะนั้นจะทำอะไรมีเรื่องของชื่อเสียงประสบความสำเร็จได้ The Star ความฝันความหวังใบที่สองฤาษีไพ่พระนะครับใบที่สามครับหนึ่งดาบใบที่สี่ ห้าดาบ The Moon ช่วงนี้เรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการงานการติดต่อโดดเด่นการใช้เงินใช้เงินเก่งนะครับจับจ่ายใช้สอยซื้อนู่นเสื้อผ้าหน้าผมความสวยความงามตัดผมเสื้อผ้าตัดนู่นตัดนี่นะครับ The Moon ห้าดาบหมายถึงความไม่พึงพอใจเพราะฉะนั้นเสริมเติมแต่งและรักรักใครๆตอนนี้ต้องรู้สึกว่าอาจจะมีปัญหาของหัวใจหรือความกังวลใจด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องทำจิตใจให้กว้างๆไปวัดธรรมะหรือว่าทำสิ่งต่างที่ดีหรือว่ามีปัญหาอะไรก็คลายความรู้สึกลงบ้างนะครับอ่ะมาดูคนวันพุธ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับห้าใบนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้าดูนะครับคนวันพุธโอ้หกเหรียญเลยครับใจบุญสุนทานการเงินการทองการจับจ่ายใช้สอยเข้าซ้ายออกขวาแต่บ่งบอกถึงการมีน้ำใจรวมถึงการอาจจะมีเรื่องของการหยิบยืมการเงินการทองกับบุคคลที่เรารักชอบพอกันนะครับ Magician เอาตัวรอดได้ช่วงนี้อาจอยากจะทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น The Emperor มีดวงเดินทางไกลต่างประเทศด้วยนะหนึ่งดาบสามถ้วยความรักให้ความรู้สึกที่เรียกว่ามั่นคงดูแลกันปกป้องกันช่วงนี้มีโอกาสทำอะไรควบคู่มีโชคลาภจากคำพูดการติดต่อนะครับมาดูคนวันพฤหัสบ้างในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้าดูนะครับคนวันพฤหัสครับหกถ้วยเกี่ยวข้องกับความสุขความพึงพอใจเพื่อนฝูงสิ่งเก่าๆรวมถึงสถานที่เก่าๆมีโอกาสจะได้เดินทางไปเที่ยวไปพักผ่อนอีกครั้งนะครับใบที่สอง สองไม้เท้าทำอะไรในช่วงนี้ต้องมีคนช่วยเหลือมากกว่าหนึ่งคนถึงจะดีเจ้าชายเหรียญจะได้โชคลาภจากคนอายุน้อยนะครับ Temperance The Emperor มีดวงเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนรวมถึงต่างประเทศช่วงนี้ถ้าด้านความรักใครมีปัญหาจะได้คืนดีจะพูดคุยมีเรื่องของขอโทษขอโพยรวมถึงปัญหากับนอกจากความรักก็เป็นอาจจะเป็นเรื่องของกับใครที่มีปัญหาใครช่วงนี้ก็จะมีเรื่องของข่าวดีหรือว่าใครมีเรื่องของการติดหนี้ติดสินจะได้เงินคืนนะครับ อ่ะมาดูคนวันศุกร์บ้างในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับคนวันศุกร์หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้าครับคนวันศุกร์ใบแรกขึ้นมาสามเหรียญการเงินการทองช่วงนี้ปากเป็นเอกพูดเยอะๆนะครับพูดแล้วได้ตังค์พูดเยอะๆแต่พูดในสิ่งที่ดีนะครับใบที่สองอุ้ย The Sun มีโชคมีลาภใครคาดหวังสิ่งต่างเรื่องของการเงินการทองการงานโอกาสประสบความสำเร็จรวมถึงความรักนะครับจักรพรรดินี The Empress และก็หนึ่งไม้เท้า The Lover ช่วงนี้ต้องเจอผู้คนในหมู่มากนะครับต้องติดต่อต้องพูดคุยต้องทำอะไรที่ค่อนข้างเกี่ยวข้องกับอัธยาศัยนิสัยใจคอแต่บ่งบอกเลยว่าจะได้ดีมีโชคมีลาภรวมถึงใครบางคนกำลังแต่งงานหรือคนโสดกำลังพบรักก็เรียกว่ามีความสุขหลายๆอย่างนะครับช่วงนี้ แบ่งเวลาไปช่วยเหลือคนที่แบบด้อยกว่าด้วยนะเพราะดวงเราโดดเด่นมี power เราสามารถช่วยเหลือคนทุกวันได้อ๋อเพราะฉะนั้น เราจะช่วยเหลืออะไรเรื่องของการงานความสำเร็จหรือการประสานงานการติดต่อจะได้ดีเพราะฉะนั้นคนวันศุกร์เฮงเลยในช่วงนี้นะอ่ะมาดูคนวันเสาร์บ้างจะเป็นอย่างไรจะมีโชคลาภเหมือนคนวันศุกร์ไหมหรือมีความโดดเด่นเหมือนคนวันศุกร์ไหมอาทิตย์นี้สัปดาห์นี้คนวันศุกร์นำเลยนะหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้าดูนะครับคนวันเสาร์ในช่วงนี้ใบแรกขึ้นมา Magician พรสวรรค์ความสามารถดาวพุธดาวแห่งการสื่อสารเพราะฉะนั้นจะเกี่ยวข้องกับทีวีโทรทัศน์ communication ทุกชนิดเพราะฉะนั้นก็ถือว่าจะโดดเด่นใบที่สองครับห้าไม้เท้าการแข่งขันอะไรแล้วแต่แต่เราก็ติดอันดับเพราะว่าไพ่ Magician เป็นเลขหนึ่งนะครับ แต่เพียงแต่จะทำอะไรอาจจะมีเรื่องของการแข่งขันที่สูงสักนิดหนึ่งเจ็ดถ้วยความฝันโครงการโปรเจกต์อะไรที่อยากจะทำลุยเลยครับใบที่สี่ แปดถ้วยแล้วก็แปดไม้เท้าช่วงนี้ด้านความรักอาจจะเหนื่อยใจสักนิดหนึ่งแปดถ้วยกับห้าไม้เท้าคือความอ่อนไหวการรับรู้การรู้สึกอะไรต่างๆที่แปรปรวนอาจจะมีปากมีเสียงการขัดแย้งทางโทรศัพท์ทางไลน์ทางแอปพลิเคชันต่างๆช่วงนี้ใครมีความรักต้องบอกว่าอภัยเข้าไว้หรือปลงเข้าไว้เพราะ Magician ห้าไม้เท้าแปดถ้วยหมายถึงการเหนื่อยใจคำพูดที่ไม่ค่อยลงตัวแต่ยังไงแล้วแต่แก้ไขด้วยความใจเย็นๆจะรีบร้อนอะไรต่างๆด่วนตัดสินใจไม่ได้มีเหตุมีผลเพราะฉะนั้นต้องอยากให้คนวันเสาร์ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงอะไรแล้วแต่ต้องเรียกว่าเอาน้ำเย็นเข้ารูปหัวใจสักนิดโดยเฉพาะเรื่องของคำพูดโดยเฉพาะเน้นคนใกล้ตัวหรือความรักส่วนการเงินการทองการจะติดต่อพูดคุยอะไรดาวพุธดาว Magician หมายถึงโอกาสประสบความสำเร็จได้การทำงานเนื้อมากกว่าหนึ่งอย่างถือว่าจะได้ดีเพราะฉะนั้นคนวันเสาร์ที่มีพรสวรรค์ที่มีความสามารถจะเป็นคนที่หยิบจับงานอะไรก็แล้วแต่นะรวมถึงสิ่งใหม่ๆรวมถึงการเรียนรู้จะได้ดีในช่วงนี้และดาวพุธนี่คือดาวที่ต้องใช้ communication การติดต่อสื่อสารโทรศัพท์หรือว่าเครื่องมือสื่อสารทุกๆอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องจึงจะสำเร็จได้รวมถึงผู้คนที่เกี่ยวข้องกับมากกว่าหนึ่งคนด้วยนะเพราะฉะนั้นคนวันเสาร์จะได้ดีรวมถึงใครกำลังเปลี่ยนโทรศัพท์ซ่อมโทรศัพท์ใหม่สิ่งต่างๆแค่ฝากเรื่องของความรักใจเย็นๆใจร่มๆนะครับ